ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอ้าวตกแล้วช่วยด้วย ไม่ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มัน
ตอนนี้ผม
ผิดพลาดอะไร ก่อนเดี๋ยวเราก็จะจะบินขึ้นไปเพื่อดูทำไมมันเป็นแบบนี้กันแน่นะครับทุกคน
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ย
ข้างล่างมันมีอะไรนะครับทุกคน
ทำไมก่อนข้างล่างจะมีอะไรทำไมกูขุดบล็อกเร็วให้นี่
ก็ไม่รู้ดิวี
เธอเราเข้าผิดผิดแบบแน่
เดี๋ยวแต่เราจะ ถ้าคนอยากทดลอง มันเป็นอะไรข้างล่าง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึง สิบ สิบ สิบผู้กดติดตามเราก็จะไป ทำกันนะครับทุกคน
ทำอะไร
จะไปดูนั่นดิ ไปดูข้างล่างมันเป็นอะไร คลิปนี้ถ้า ถึงสิบ คนกดติดตาม ผมก็จะไปนะครับทุกคน
คนกดไลค์พอ
มันกด
เฮ้ยทำไมอ่ะเอ้า
ตามดิ โอ้โห
ตาย
โอเคมาแล้ว
ขออนุญาตนะครับขอปรับเป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับเพราะว่า มีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำนะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะตกตาย แล้วผมก็จะสร้างเป็นเอ่อบล็อกนิดนึงนะครับ แป๊บเดียวไม่นาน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  ขออภัยนะครับถ้าเกิดเสียงรบกวนหน่อยนิดหน่อยๆจากน้องเรานะครับผมน้องเราเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมากๆเลยแต่เสียดายนะครับชอบตดในกล้อง ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นน้องคงไม่เศร้าใจเนาะ โอเค
ไม่เล่นแล้วกับพี่
เอ้ามาพากเสียงให้กูก่อนอืม โอเคพร้อมเล่นแล้วนะครับทุกคนเริ่มเลย อี พี แรก ลองกดสิ
เออบอกแล้ว
กูจะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ย
<laughs> มันต้องคุณอันนี้ให้ได้
ทุกคน และถึงตายมันก็คุณไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง
เดี๋ยว
ถ้าเรากดไปแล้วลองคืน
ไม่ บล็อกอะไรมันหาย
โอ๊ยโอ๊ยตกตกตกตายห่าเลยโก โอเคกดเลย นี่มัน one block ปลอมนี่นะแบบอืมกูนึกว่าจะเป็นแบบว่า
แต่ว่าเราจะถูกลองแล้วนะ คลิปนี้มันไม่มันคือ one block ลอง ขออภัยนะคะ <laughs> ถ้าไม่ผิด คงคงเอา
คือ ผมดาวน์โหลดผิดมดนะครับขออภัยเด้อ
และ
ใช่ลองลองข้างล่าง
มันจะเจ๋งไหม
มันไม่มีอะไรครับ มันว่างเปล่าแล้วมันก็
เออเออหยุดปะ ทำไมลงไม่ได้ ไป
มันลงอยู่แหละมึงไม่รู้ มันเรียกมึงบินขึ้นทำไมเนี่ย ไอ้น้องเอามานี่ ขอโทษนะครับคลิปนี้ขอโทษนะพี่คุณ สวัสดีครับ
<laughs> ส่วนวกล้อมันหลอกใช้